camping ด้วยรถเล็ก ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมา รีวิวนะครับการ camping หนึ่งอาทิตย์ด้วยรถเล็กนะครับนี่อันนี้เป็นรถเก๋งเล็กนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น roof box นะครับของอินโนนะครับเป็นมือสองของญี่ปุ่นนะครับ ขนาดก็ ใหญ่พอใช้ได้ใหญ่พอใช้ได้นะกับรถเก๋งก็สวยงามพอดีเลยนี่ผมใส่อะไรไปบ้างนะครับมาดูกันครับ ก็ ที่เห็นสีน้ำเงินด้านในก็เป็น ถุงใส่เก้าอี้นะครับแล้วก็มีโต๊ะพับด้วยนะครับแล้วก็ขาตั้ง ถังน้ำแข็งนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นถุงผ้าห่มนะครับ นี่แล้วก็ด้านในมองไม่เห็นมี เค ทู บังอยู่เนี่ยก็เป็นถุงเต็นท์นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นรถเข็น เค ทู นะครับ ไว้ขนของนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นปลั๊กพ่วงแล้วก็กล่องสมอบกนะครับอันนี้ที่อยู่ใน roof box นะก็ประมาณนี้แล้วก็มีถุงเครื่องมือเล็กๆกับเก้าอี้ตัวหนึ่งอยู่ด้านบนนะครับ นี่แต่เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูครับ นี่ ปิดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในรถกันต่อครับ ในรถเนี่ยผมก็จะมี แอร์นะครับแอร์เคลื่อนที่หนึ่งตัวนะครับขนาด แปดพัน บี ที ยู แล้วก็มี กระเป๋าเดินทางนะครับแล้วก็มีหมอน ฝั่งโน้นก็เป็น ลังน้ำแข็งนะครับ ลังน้ำแข็ง นี่ ถือว่าวันนี้เนี่ยจัดของได้ดีมากๆเลยถือว่าจุพอสมควรเลยนะครับมามาดูด้านหลังกันครับเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดู นี่ด้านท้ายเนี่ย อ่า ก็จะมีเก้าอี้นั่งสองคนนะ ใต้เก้าอี้นั่งสองคนเนี่ยก็จะเป็น ground sheet นะครับไว้ปูรองเต็นท์นะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ที่นอนนะครับที่ที่นอนเป่าลมอยู่ด้านในเหมือนกันนะครับแล้วก็มีพัดลม อิมาเฟกหนึ่งตัวนะครับไว้เสียบไฟอันนี้ไว้เสียบไฟแล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าเล็กๆหนึ่งใบไว้ใส่ของนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือว่าเสื้อผ้าต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มี ตรงนั้นก็จะมีอะไรอ่ะ ที่ระบายแอร์นะครับที่ระบายลมร้อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ถือว่าการไป camping เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เขาเรียกว่าถ้าไม่ชอบจริงก็ ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับตอนขนของนะครับนี่ โอเคก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ